สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ จริงๆแล้วนะครับไตรลักษณ์เนี่ย นะก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะมีอยู่ในสมมุติตลอดเวลาเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเรียกว่ามองไปทางไหนนะ แม้แต่ตัวเราเอง นะกายและจิตใจตัวเราเองเนี่ย นะมันก็คือ ตกอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ หรือเราจะบอกนะอย่างง่ายที่สุดนะตรงที่สุดว่าไตรลักษณ์เนี่ยมันมีอยู่ในสมมุติ นะตลอดเวลาเลย นะจะก้มหน้าเงยหน้าหันซ้ายแลขวาเนี่ย นะตกอยู่ภายใต้นะ กฎของไตรลักษณ์ ตลอดเวลาเลยนะครับ หรือพูดอย่างง่ายๆก็คือเมื่อ เราถือกำเนิดเกิดมานะเป็นสัตว์นะในสังสารวัฏ นะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาพรหม นะหรือว่า ผิดพลาดพลั้งเผลอนะร่วงไปสู่กำเนิดอบาย นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน ล้วนตกอยู่นะภายใต้กฎไตรลักษณ์ ก็คือความไม่เที่ยง นะความเปลี่ยนแปลงความแปรปรวน นะความที่ตั้งอยู่ไม่ได้ นะมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับเกิดขึ้นแล้วก็ดับ อยู่ตลอดเวลาเลยครับ หรือเราจะบอกว่าไตรลักษณ์เนี่ยมีอยู่ในสมมุติเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับ คำถามคือแต่ทำไมจิตเราไม่เห็น ต้องแยกออกก่อนนะ ระหว่างเห็นกับคิด เราคิดนึกไปถึงไตรลักษณ์กับเห็นไตรลักษณ์ไม่เหมือนกัน เพราะคนที่เพียงแค่คิดนึกไตรลักษณ์เนี่ย นะมันยังต้องใช้ระยะเวลาคิดบางทีคิดอยู่หลายวินาที นะบางคนคิดเป็นนาที บางคนคิดอยู่หลายวัน นะก็จะเออจริงนะ ชีวิตเราไม่เที่ยงนะเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะครับร่างกายนี้เราไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แต่มันใช้เวลาคิด แม้แต่คิดหลายวินาทีนะ หรือว่าคิดเป็นหลายนาทีหรือคิดเป็นชั่วโมงเนี่ยนะ ก็ตกอยู่ภายใต้การคิดไม่ใช่การเห็น ดังนั้นเนี่ยครับคำถามคือทำไมเราถึงไม่เห็นไตรลักษณ์ นะการเห็นไตรลักษณ์นี่แหละครับจะทำให้ความทุกข์นั้นนะ นะมันทุเลาลงได้ เพราะการเห็นไตรลักษณ์นี่นะครับทำให้เกิดความดับทุกข์ลงได้ เพราะการเห็นไตรลักษณ์นี่แหละครับจะนำไปสู่นะการเห็นพระนิพพาน ทั้งที่ไตรลักษณ์เนี่ย มีอยู่ใน ทุกการสถานที่นะในโลกสมมุติทั้งหลาย นะทำไมเราถึงมองไม่เห็นใช่ไหม ก็เพราะว่า กิเลสตัณหา นะมันปิดบังอยู่ คำว่ากิเลสตัณหาก็คือ ต้นตอใหญ่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าอวิชชานี่แหละ นะเจ้าอวิชชาหรือความไม่รู้นี่แหละ ที่มันมีการแตกกิ่งก้านสาขา นะที่บางทีภาษาพระ นะที่เป็นนักปฏิบัตินะพระป่ากรรมฐานนะท่านจะบอกว่าเจ้าอวิชชานี่แหละเป็นหัวโจกใหญ่ นะเป็นหัวหน้าเลยนะครับ ถ้าบอกว่าเป็นครอบครัวกิเลสเนี่ยก็เรียกว่า เป็นเป็นรุ่นแบบ ก่อตั้งเลย <laughs> แล้วก็แตกออกมาเป็น อะไรอ่ะเป็นลูกหลาน นะถ้าเรามองว่า เจ้าอวิชชาเนี่ยก็เป็นพ่อแม่แล้วนะพ่อแม่ของกิเลสเลยแหละนะเป็นหัวโจกใหญ่นะเป็นต้นตอของครอบครัวกิเลสเลย มันก็แตกลูกหลานออกมานะจากพ่อแม่ก็แตกออกมาเป็นลูกหลานเป็นพี่น้องเป็น เอ่ออะไรอะลงมาอีกนะเป็นเหลนโหลน มันกิเลสก็เลยแตกยิบย่อยออกมานะแต่ว่าตัวต้นตอใหญ่จริงๆมันคืออวิชชาหรือความไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าอวิชชาความไม่รู้นี่แหละ ก็คือมิจฉาทิฏฐิก็คือความเห็นผิดนี่แหละ นะทำให้เราไม่สามารถเห็น นะความเป็นไตรลักษณ์นะซึ่งมีอยู่ในสมมุติตลอดเวลาเลยนะ แต่มองไม่เห็น จนกว่าเราจะ สามารถที่จะไปทำลาย นะไอ้เขาเรียกว่าลูกหลานเหลนโหลนเจ้าอวิชชาเนี่ย นะได้สำเร็จ เมื่อเราสามารถหักโค่นนะไอ้ลูกหลานเหลนโหลนของเจ้าอวิชชานะยังไม่ได้หักอวิชชานะ เราแค่ไป พูดง่ายคือต้องไปต้องไปปะทะ นะต้องไปปะทะไปรบกับไอ้ลูกหลานเหลนโหลนของเจ้า อวิชชา นะอวิชชานี่เหมือนพ่อแม่นะเป็นเป็นพ่อแม่ของตระกูลกิเลส นะเพราะฉะนั้น เมื่อเราสามารถจะทำลาย นะระดับลูกหลานเหลนโหลนนะของไอ้ตระกูลกิเลสนี้ได้อะ การสามารถที่จะละทำลายลูกหลานเหลนโหลนนี่แหละเขาเรียกว่าทำลายสังโยชน์นะ ก็ถ้าเราทำลายสังโยชน์ลงได้นะก็ จะเห็นไตรลักษณ์ นะเป็นอยู่เขาเรียกว่าอะไรบ่อยๆเป็นประจำนะเป็นอัตโนมัติ ตราบใดที่เรายังไม่ทำลายนะไอ้ลูกหลานเหลนโหลน นะของตระกูลกิเลสเนี่ยนะ ไอ้ลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยมันก็กล่อมจิต นะของสัตว์โลกทั้งหลายนะให้มองไม่เห็นไตรลักษณ์ นะด้วยตัณหาสามก็คือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา เราพูดอย่างง่ายๆคือยังเป็นมิจฉาทิฏฐิเต็มขั้นนะยังไม่สามารถทำลายมิจฉาทิฏฐิได้เลย นะแต่ว่า เราสามารถฝึก จิตเรา นะฝึกจิตเราให้ เห็นไตรลักษณ์ได้ นะ เริ่มแรกจากการคิดไตรลักษณ์ก่อนนะเพราะฉะนั้นใครคิดเรื่องของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะ ก็ดีกว่าคนไม่คิดอ่ะ คนไม่คิดนี่ก็คือปล่อยชีวิตไปแบบเหมือนคนขาดสติเลย คนประมาทเต็มๆเลยบางทีก็ ตายไปในระหว่างอายุน้อยๆนะตายไปแบบไร้ประโยชน์ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดเรื่องไตรลักษณ์ใช่ไหมความไม่เที่ยง นะความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะความไม่มีตัวตนแท้จริงเนี่ยมันยังทำให้ปุถุชนน่ะ ทุเลาความทุกข์นะก็สามารถทำให้ความทุกข์ใหญ่ๆเนี่ยมันพอจะผ่อนคลายได้ ก็ยังพอให้มีที่พักใจบ้าง นะการคิดเรื่องไตรลักษณ์นะไม่ใช่ไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าเราใช้เวลาคิด เป็นหลายวินาทีหลายนาที นะครับเอ่อเป็นชั่วโมง หรือบางคนเนี่ยหลายอาทิตย์หรือเป็นหลายวันอย่างเงี้ยนะ กว่าจะปล่อยวางได้นะครับกว่าเรื่องราวนั้นที่นำมาซึ่งความทุกข์ความร้อนเนี่ยมันจะผ่อนคลายลงได้บางคนใช้เวลานาน แต่บางคนเนี่ยก็ปล่อยวางไม่ได้นะคิดไปคิดมายิ่ง ไปติดอยู่ในวังวนนะของการคิดฟุ้งซ่านคิดไปคิดมายิ่งสับสนยิ่งรู้สึกว่ายิ่งคิดยิ่งจิตตกยิ่งเศร้าหมองจนบางคนก็ป่วยซึมเศร้าไปเลยก็มีนะนั้นเวลาความทุกข์ เล่นงานเนี่ยมันมีเหตุมาจากกิเลสตัณหามาเล่นงานนะบางคนนี่ไม่ได้ภาวนา นะปล่อยวางไม่ได้ปลงไม่ได้นะบางทีคิดไปคิดมานี่กลายเป็นว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับฟุ้งซ่าน คิดไปคิดมานะครับอดหลับอดนอน นะสุดท้ายสารเคมีในสมองเสียหายนะการส่งสัญญาณประสาทต่างๆเสียหาย ก็กลายเป็นวิกลจริตเลยก็มีนะเพราะเวลากิเลสมันเล่นงานเนี่ยมันเล่นงานจากคนดีๆกัน คนดีๆที่ใช้ชีวิตปกติ นะเล่นงานไปเล่นงานมานะสุดท้ายนี่กลายเป็นวิกลจริตก็ได้นะ เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเกิดความทุกข์ความทรมานความร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะสุดท้ายสมองพังก็มีนะสารสื่อประสาทต่างๆเสียหายก็กลายเป็นวิกลจริต ถ้าไปถึงขั้นนั้นเนี่ยปฏิบัติธรรมเจริญสติภาวนานี่ก็ยากแล้วนะอันนี้เล่าสู่กันฟังก่อนนะเตือนสำหรับหลายคนนะ ถ้าพบเจอความทุกข์ความทรมานนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราคิดถึงเรื่องไตรลักษณ์ก็ยังดีนะคิดถึงความไม่เที่ยง นะความเป็นทุกข์นะความแปรปรวนนะครับแล้วก็ความที่มันบังคับบัญชาไม่ได้นะมันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย นะครับเพียงแต่ว่าการคิดไตรลักษณ์เนี่ยยังไม่ใช่การยังไม่ใช่การเห็นไตรลักษณ์ นะมันยังดับทุกข์ แบบพระอริยบุคคลไม่ได้นะมันยังดับทุกข์ นะแบบพระอริยสงฆ์ไม่ได้นะเราต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ต่อไป ให้สติปัฏฐานสี่เรามีกำลังให้มีความว่องไว นะให้ให้พอกิเลสเข้าปุ๊บเห็นปั๊บนะกิเลสเข้าปุ๊บเห็นปั๊บอกุศลเข้าปุ๊บนะสติเข้าปั๊บอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยทันกัน ถ้าทันกันอย่างนั้นเนี่ย นะครับกำลังของธรรมะก็จะสามารถที่จะ รุกไล่นะ กิเลสตัณหาได้ก็มีโอกาสที่จะ รุกไล่ไปถึงลูกหลาน นะเหลนโหลนนะของไอ้ตระกูลกิเลส นะที่มีพ่อแม่ตระกูลเนี่ยคือเจ้าอวิชชาหัวจกใหญ่ได้ แล้วมีโอกาสที่จะไป ละ นะไปฆ่าไปทำลายนะไอ้ลูกหลานเหลนโหลนของกิเลสได้ อย่าง ผู้ที่นะเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่บ่อยๆนะจนอินทรีย์ห้าพละห้านะครับเข้มแข็งบริบูรณ์จนมีกำลังเพียงพอนะที่จะ วิวัฒน์จิต นะของตนเองเนี่ยเปลี่ยนจากโคตรปุถุชนไปเป็นโคตรอริยชนเนี่ยนะ ก็จะสามารถที่จะไปละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการได้ก็คือ คำว่ากิเลสสังโยชน์สามประการเนี่ย ก็คือสักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดนะว่ารูปนามกายใจนะสมมุติทั้งหลายเนี่ยนะเป็นสิ่งที่เที่ยง เป็นสิ่งที่ ไม่แปรปรวนนะเป็นสิ่งที่ เอ่อเป็นของเรานะเป็นตัวตนนะ นะเพราะฉะนั้นการทำลายสักกายทิฏฐิได้ นะครับในพระโสดาบันเนี่ยนะครับ ก็คือการฆ่าลูกหลานเหลนโหลนของเจ้าอวิชชาเนี่ย ทำให้รู้ได้ว่ากิเลสเนี่ยนะมันถูกละได้จริงๆนะเมื่อทำลายเจ้าสักกายทิฏฐิ ไปพร้อมๆกับ นะครับสิ่งที่จะไปทำลายเจ้าสักกายทิฏฐินะความเห็นผิดเนี่ย ก็คือต้องประกอบด้วย เขาเรียกว่าศีลนะศีลในอริยมรรค เมื่อศีลในอริยมรรคเกิดปรากฏนะเมื่ออริยมรรคสมังคีปรากฏ นะศีลนั้นก็จะเป็น ศีลที่บริสุทธิ์ นะเป็นศีลที่ประกอบอยู่ในอริยมรรคแปด ก็จะเป็นการละทำลายเจ้าศีลและพระดาปรามาสนะการถือศีลพรตที่ผิด คือหลายคนเนี่ยไม่รู้นะถือศีลเคร่งก็ตามเถอะนะพยายามถือศีลให้บริสุทธิ์สะอาดก็ดี แต่บางทีถือไปถือมามันถือแล้วทุกข์เขาเรียกว่าแบกศีลนะแบกศีลถือศีลอย่างเช่นพวกที่บำเพ็ญทุกขกริยาอย่างเป็นต้นอันนี้ก็เป็นการแบกศีลก็เป็นศีลและพระดาปรามาสประเภทหนึ่ง หรือคนที่ถือศีลแล้วเกิดตัวตน นะฉันถือศีลดีกว่าคนนั้นดีกว่าคนนี้นะเอาศีลมาแบก เอาศีลมาอวดเก่งอวดดีนะไม่ได้ถือศีลไปเพื่อดับทุกข์นะถือศีลมาเพื่อเกิดความทุกข์ใจ นะฉันถือศีลดีกว่าคนนั้นฉันดีกว่าคนนี้นะเกิด อัตตาตัวตนเกิดมานะขึ้น ศีลแบบนั้นนะเขาเรียกว่าศีลลัพพตปรามาสนะ นั้นพระโสดาบันเนี่ยนะละสักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดนะซึ่งเป็นลูกหลานเหลนโหลนของเจ้าวิชานี่แหละ แล้วก็ขณะที่ละนะต้องอาศัยอริยมรรคมีองค์แปดนะรวมองค์ นะเป็นหนึ่งเดียวกันในสัมมาสมาธิ เพราะในขณะที่อริยมรรคแปดรวมองค์เนี่ย นะก็จะเกิดศีล นะครับที่เป็นศีลในอริยมรรค นะศีลนี้ก็จะเป็นศีลที่บริสุทธิ์นะก็จะทำลายเจ้าศีลลัพพตปรามาสนะการถือศีลพจน์ผิดๆความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการถือศีล ในพุทธศาสนานะครับนะทำลายมันได้ แล้วเกิดกลายเป็นศีลที่บริสุทธิ์ประกอบในอริยมรรคแปด นะเกิดปรากฏในจิตนะของผู้ที่บรรลุธรรมนะเป็นพระโสดาบัน มันศีลนี้จึงเป็นศีลอยู่ในจิตนะไม่ใช่ศีลที่เราท่องจำนะครับที่เราสมาทานนะที่เรา จดจำได้นะท่องได้นะท่องบาลีได้หมดนะ แล้วก็เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดปรากฏนะเมื่อละสักกายทิฏฐิ นะครับละศีลลัพพตปรามาสนะครับเพราะว่าเกิด ศีลที่บริสุทธิ์นะศีล ที่เป็นศีลของพระอริยะนะเกิดขึ้นนะเป็นศีลที่ประกอบอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปด ขณะที่รวมองค์นะใน สัมมาสมาธิเนี่ย นะเพราะฉะนั้นความลังเลสงสัย นะในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์เนี่ยมันก็หายไป ที่มันหายไปก็เพราะว่าบุคคลนั้นน่ะ ที่เกิดอริยจิตนะเกิดอริยมรรคสมังคีเนี่ย นะก็จะ เห็นอย่างเดียวกับที่พระพุทธเจ้าเห็น เห็นอะไรครับ ก็คือเห็นรูปและนามนะความเป็นสมมุติทั้งหลายเนี่ยมันเป็นไตรลักษณ์ มันไม่เที่ยง นะมันเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะมันไม่มีตัวตนที่แท้จริง มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับลงทั้งสิ้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับลงทั้งสิ้น นะเมื่อเห็นเช่นนี้เราก็ละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการขาดสะบั้นแล้วเนี่ย ก็เห็นสภาวะของการสิ้นกิเลสสังโยชน์สาม ก็เรียกว่าเห็นสภาวะนิพพาน หรือนิโรธนะหรือว่าความ ดับทุกข์ความพ้นทุกข์ในอริยสัจสี่ ก็บุคคลนั้นเราก็เรียกว่าพระอริยบุคคลนะเพราะว่าท่านเห็นสิ่งเดียวกับพระพุทธเจ้าเห็นสิ่งเดียวกับนะพระอริยบุคคลนะพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนั่นเอง ก็จะกลายเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยนะฮะ เพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยมีสามก็คือพระพุทธ พระธรรมแล้วก็พระสงฆ์พระสงฆ์อันนี้คือพระอริยสงฆ์นะ แต่ว่าชาวพุทธไทยเนี่ยไปเข้าใจว่าพระสงฆ์นี่เป็นพระภิกษุสงฆ์ เวลาพระภิกษุสงฆ์ที่ละเมิดพระธรรมวินัยร้ายแรงปาราชิก นะต้องขาดจากความเป็นภิกษุหลายคนไม่เข้าใจว่าเนี่ยพระสงฆ์เสื่อมแล้วพระสงฆ์เสื่อมแล้วเข้าใจผิด พระรัตนตรัยเนี่ยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในที่นี้คือพระอริยสงฆ์ ซึ่งพระอริยสงฆ์นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นพระภิกษุสงฆ์ พระอริยสงฆ์นี้เกิดขึ้นได้ ในพุทธบริษัททั้งสี่คือภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ชาวบ้านฆราวาสก็รวมอยู่ในพระอริยสงฆ์ซึ่งเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยเนี่ยสามประการนี้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นไม่มีเสื่อมพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์นี้ไม่มีเสื่อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะ เพราะไตรลักษณ์เนี่ยมีอยู่ในสมมุติตลอดเวลาแต่ทำไมจิตไม่เห็น ก็เพราะว่าเจ้าอวิชชาซึ่งเป็นพ่อแม่ของต้นตระกูลกิเลส แล้วก็ส่งลูกหลานเหลนโหลนพี่น้องญาติพี่น้องมันนะนะออกมานะซึ่งเราเรียกรวมๆว่าตัณหาสามคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา นะซึ่งก็คือ เรื่องราวของมิจฉาทิฏฐินั่นแหละ ที่มาปิดบังนะให้จิตของเหล่าสัตว์โลกทั้งหลาย นะซึ่งยังมีกิเลสเหล่านี้เยอะอยู่ มองไม่เห็น ความเป็นไตรลักษณ์ นะครับในสมมุติ ในรูปและนามทั้งหลาย ในโลกสมมุตินั่นเอง จนกว่า บุคคลนั้นนะครับจะคิดก็ดี พิจารณาก็ดีในความเป็นไตรลักษณ์แต่ไม่เพียงพอนะ ท่านต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ นะเจริญอินทรีย์ห้าพละห้าให้มีกำลังเข้มแข็งขึ้นมานะจนจิตมีกำลังเข้มแข็ง เจริญอริยมรรคแปดจนบริบูรณ์ นะแล้วก็มีกำลังพอนะที่จิตจะวิวัฒน์ขึ้นมา แล้วละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการ อย่างเด็ดขาด เมื่อนั้นแหละครับเราจะเห็นไตรลักษณ์มีอยู่ในสมมุติตลอดเวลา นะ เราก็จะ เห็นพระนิพพานว่ามีอยู่จริง เมื่อสภาวะกิเลสสังโยชน์ นั้นนะครับสิ้นลง นะเราจะเห็นความจริงเกิดปรากฏขึ้นนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ แนวทางที่เล่าสู่กันฟังนะ หลายคนยังเอ๊ะ เราหลายคนยังคิดว่าการปฏิบัติธรรมก็คือการไปบวชใส่เครื่องแบบการปฏิบัติธรรมก็คือการที่ต้องไปวัด ไปศาลปฏิบัติธรรมซึ่งจริงแล้วอ่ะอันนั้นเป็นแค่รูปแบบเฉยๆ แต่ว่าการปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยคือการเจริญสติปัฏฐานสี่ นะครับให้เกิดขึ้นในจิตตนเองท่านจะสวมเครื่องแบบอะไรก็แล้วแต่ท่านจะเป็นนักบวชเป็นภิกษุ ภิกษุณีแม่ชีสามเณรหรือเป็นชาวบ้านฆราวาสเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็แล้วแต่ ท่านจะสวมใส่เครื่องแบบชุดขาวอย่างผมหรือจะไม่ใส่เครื่องแบบชุดขาวใส่เสื้อสีอะไรก็แล้วแต่ ความสำคัญอยู่ที่จิต การฝึกสติปัฏฐานสี่ที่จิต นะการ เจริญสติปัฏฐานสี่ที่ที่จิตนะจนอินทรีย์ห้าพละห้านะครับมีกำลังพอที่จะจิตวิวัฒน์ นะเปลี่ยนแปลงนะจากปุถุชนไปเป็นอริยชน นะครับความจริงทั้งหมดเนี่ยจะเปิดเผยออกมากับจิตของผู้นั้น ที่สามารถเจริญอริยมรรคแปดได้บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วเกิดอริยจิตเกิดอริยมรรคสมังคีความจริงทุกอย่างก็จะเปิดเผยออกมาให้เห็นเองนะครับเป็นปัจจตังแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ